ซางจื้อ ฉันอยู่หน้าโรงหนัง เธอมาถึงหรือยัง
นอนไม่หลับเหรอ มา เธอเอาหมอนนี่ไปรอง เสื้อพี่อยู่ตรงนั้นน่ะ เธอเอามาห่ม เดี๋ยวเธอจะไม่สบาย
อืม
นอนเถอะ
เว่ยเว่ยแก๊งนางฟ้าห้อง202สั่งๆเธอไม่เป็นไรนะ เห็นข้อความแล้วรีบทักพวกเราด้วย ฉันอยู่
ฉันมีพี่ชายคนหนึ่ง เอาใหม่ ฉันมีญาติคนหนึ่ง เขาไม่สบาย คืนนี้ฉันไม่กลับแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะ
เจียงหมิง
ซางจื้อ ฉันอยู่หน้าโรงหนัง เธอมาถึงหรือยัง
นอนไม่หลับเหรอ เพราะว่ายังฟังข้อความเสียงไม่จบใช่ไหม
พี่เจียสวี ทำไมพี่ต้องแกล้งหลับด้วย
ฉันแค่ไม่ได้พูด แกล้งหลับอะไร
แบบนั้นแหละคือแกล้งหลับ ยังแอบฟังคนอื่นพูดอีก
แอบฟังเหรอ นี่ ใครกันที่เปิดลำโพงข้อความเสียง อายุแค่นี้ก็รู้จักปรักปรำคนอื่นแล้วนะ
ฉันไม่พูดกับพี่แล้ว ฉันนอนก่อนละราตรีสวัสดิ์
หลับลงเหรอ
นอนไม่หลับก็ต้องนอนแล้ว
มา คุยเล่นกับพี่หน่อย หืม
คุยอะไรคะ
เธอเปิดข้อความเสียงนั่นให้จบสิ พี่อยากรู้ว่าใคร อยากจะมานัดซางจื้อน้อยของเราไปดูหนัง
พี่ไม่รู้จักสักหน่อย
เธอพูดพี่ก็จะได้รู้ยังไงล่ะ พี่จะช่วยตรวจสอบให้
แค่ดูหนังมีอะไรให้ต้องตรวจสอบด้วย
ฉันน่ะเห็นเธออายุยังน้อยกลัวจะถูกคนอื่นหลอก
งั้นถ้าจะให้พูด ต้องพูดทั้งคืนเลยนะ เยอะมากๆเลย
นี่ <laughs> ซางจื้อน้อยของเราฮอตขนาดนี้เลยเหรอ
อืม ก็คนมันหน้าตาดี ไม่พูดหมายความว่าอะไรอะ พี่เจสวี ดูสิ เวลานี้เป็นเวลาที่อายุอย่างพวกพี่สมควรเข้านอนได้แล้ว พี่อย่าเอาแต่จะมาสอดแนมชีวิตของวัยรุ่นอย่างพวกเรา โลกของวัยรุ่นอย่างพวกเราพี่ไม่เข้าใจ